การประชุมครม.นัดพิเศษ เนี่ยนี่คือภาพบรรยากาศ การประชุมครม.นัดพิเศษ
ค่ะ
ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้
ค่ะ
ก็มีวาระสำคัญก็เป็นการเห็นชอบร่างนโยบายที่จะแถลงต่อรัฐสภา เนื้อหารายละเอียดฮะมีรายงานข่าวว่า เนื้อหารายละเอียดสาระสำคัญนะก็จะมีการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า4ด้าน
เรื่องเศรษฐกิจค่ะ
เหมือนที่นายกแถลงไว้ก่อนหน้านี้
ค่ะ
เรื่องเศรษฐกิจค่าครองชีพ
ความมั่นคง
นะแต่เพิ่มเติมก็คือจะมีรายละเอียด เช่นโครงการคนละครึ่ง
อืม
ก็บรรจุเข้าในนโยบายด้านเศรษฐกิจ
ค่ะ
นะความมั่นคงการต่างประเทศกรณีพิพาทไทยกัมพูชา พิบัติภัยการช่วยเหลือประชาชนปัญหาอาชญากรรมและก็สังคม
ค่ะ
นายอนุทินยังกล่าวถึง
ที่
เรื่องของการปฏิรูปการศึกษาและสาธารณสุข
ทำเนียบ วันนี้
อันนี้ก็จะมีการเข้าไปดำเนินการ
ค่ะ
แล้วเรื่องการเมือง
ได้
ก็จะจัดให้มีการประชามติแก้รัฐธรรมนูญ
เป็นครั้งแรก
เปิดทางให้ประชาชนมีส่วนร่วม ร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
มี
ได้ร่วมพิจารณาแต่
การ
จะแก้ไหม
เออ
ก็คือถามเป็นประชามติเลย
คำถามแรกเลยค่ะ
คำถามแรกเลย
ค่ะ
มี
แล้วก็ยืนยันว่าจะยุบสภาใน4เดือน
ปัญหาเฉพาะหน้า
นับจากวันแถลงนโยบาย
ที่ แก้ปัญหาเศรษฐกิจ
ค่ะ
คาดว่าจะยุบ
ครับ
ราวๆสิ้นเดือนมกราคม
จ่าย ค่าครองชีพ
ต้นปีเลยค่ะ
และจะจัดการเลือกตั้งทั่วไปภายในเดือนมีนาคม
การโครงการ
หรือต้นเดือนเมษายน
ครึ่ง
อืม
นะครับลดค่าเดิน
นะ อันนี้คือภาพบรรยากาศการแถลงเมื่อวานนี้นะฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวลองฟังบางช่วงบางตอนเนี่ย
นะครับได้ มีค่าครองชีพมีรายจ่ายที่ลดลง และนอกจากนั้นในด้านการพลังงานเราก็จะสนับสนุนให้พี่น้องประชาชนได้สามารถใช้พลังงานทดแทนได้มากขึ้นสะดวกขึ้นและง่ายขึ้น เรื่องปัญหาของความมั่นคงกรณีพิพาทไทยกัมพูชา นะครับเราก็จะใช้มาตรการทางการทหาร นะครับและทางการทูตควบคู่กันไปเพื่อรักษาอธิปไตยของประเทศไทย และรักษาประโยชน์ของพี่น้องประชาชนชาวไทยนะครับ ปัญหาภัยพิบัติภัยธรรมชาติ นอกจากจะต้องเร่งรัดทำระบบเตือนภัย ป้องกันภัย เราจะต้องปรับปรุงระบบมาตรการการดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่างรวดเร็ว ทันสถานการณ์ซึ่งจะต้องแก้กฎระเบียบหลักเกณฑ์ต่างๆเพื่อให้เจ้าหน้าที่ของรัฐได้ดำเนินการ ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้โดยสะดวกคล่องตัว และแก้ปัญหาให้พวกเขาได้เร็วที่สุด โดยไม่ผิดกฎหมาย ไม่ผิดระเบียบป้องกันการรั่วไหล และป้องกันการทุจริตคอร์รัปชันได้ ปัญหาภัยสังคมรัฐบาลจะดำเนินการปราบปราม อย่างจริงจังเข้มงวดและเด็ดขาดกับกระบวนการค้ายาเสพติดการพนันออนไลน์สแกมเมอร์เครือข่ายฉ้อโกงประชาชนซึ่งทำให้เกิดความเสียหายแก่ประชาชน เป็นภัยทางเศรษฐกิจ เจ้าหน้าที่ของรัฐที่ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ในเรื่องนี้จะต้องถูกดำเนินคดี อย่างร้ายแรง อาจจะถึงต้องออกจากราชการไว้ก่อน แล้วตามด้วยการดำเนินคดีทางอาญาทุกกรณีเรื่องนี้รัฐบาลจะเอาจริงนะครับเพื่อที่จะแก้ปัญหาด้านภัยสังคมให้ผ่านพ้นไปให้ได้ รัฐบาลนี้มีนโยบายที่ชัดเจน ที่จะไม่สนับสนุน ธุรกิจการพนัน ไม่มี Entertainment Complex แบบมีคาสิโนนะครับและไม่มีการพนันออนไลน์ ที่ถูกกฎหมาย นะครับ นอกจากนี้รัฐบาลยังให้ความสำคัญกับการแก้ปัญหาราคาสินค้าเกษตรตกต่ำ โดยเฉพาะราคาข้าวราคามันสำปะหลัง และสินค้าเกษตรอีกหลายชนิด ซึ่งเราจะมีมาตรการช่วยเหลือเกษตรกร ลดต้นทุนการผลิตโดยเฉพาะปุ๋ย และจะป้องกันระบาด
นี่แถลงตอนประมาณสัก4
ค่ะ
ทุ่มเมื่อคืนนี้เลยนะฮะสดๆร้อนๆ
ค่ะ
ก็มี ประเด็นที่จะอยู่ในนโยบาย นะก็จะมีเรื่องเศรษฐกิจ
ค่ะ
นะเรื่องความมั่นคงสาธารณสุขเรื่องสังคมเรื่องการศึกษา แล้วตอนท้ายนายกก็ย้ำ ผมในฐานะนายกรัฐมนตรี จะยุบสภาผู้แทนราษฎรภายใน4 เดือน
ค่ะ
นับตั้งแต่วันแถลงนโยบายต่อรัฐสภา คาดว่าจะยุบภายในสิ้นเดือนมกราคม 69เพื่อคืนอำนาจให้แก่ประชาชน
ค่ะ
เพื่อให้ประชาชนได้ใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ภายในเดือนมีนาคมหรืออย่างช้าต้นเดือนเมษายน
ค่ะ
นั่นคือวันที่จะเลือกตั้ง สุดแล้วแต่กกต.กำหนด
อา
นะแล้วก็เลือกตั้งเนี่ยก็จะได้
ค่ะ
ประชามติด้วยว่าประชาชนเห็นอย่างไรจะแก้หรือไม่แก้รัฐธรรมนูญ
ค่ะ
แล้วก็วันนี้คณะรัฐมนตรีประชุมนัดพิเศษเห็นชอบ ทำหนังสือถึงประธานรัฐสภาขอแถลงนโยบายต่อรัฐสภา
ค่ะ
ขอให้ดำเนินการในช่วง 28-30 กันยา
อืม
ไม่ใช่3 วันนะ
ค่ะ
ช่วง 28-30 วันใด
ค่ะ
นะ แล้วดำเนินการเหมือนรัฐบาลชุดอื่น ใช้เวลาแถลงและฟังคำอภิปรายจากสมาชิกรัฐสภา
อืม
ทั้งหมด2 วัน
ค่ะ
นะแล้วครม.กำหนดรูปแบบแนวทางการประชุมกรอบเวลาเสนอโครงการต่างๆรวมทั้งเอกสารประกอบการพิจารณาในที่ประชุมครม.แจ้งทุกหน่วยที่เกี่ยวข้องให้ทราบว่า ปรับระยะเวลาการทำงานเร็วกระชับลดขั้นตอนที่ไม่จำเป็น
อืม
ลดความซ้ำซ้อนให้มากที่สุดแต่ต้องถูกต้องตามระเบียบราชการและตามกฎหมาย เพราะรัฐบาลมีข้อจำกัดด้านเวลา
ค่ะ
ทุกหน่วยต้องปรับตัวให้เป็นไปตามกรอบเวลาการดำเนินงานของรัฐบาล เพื่อประสิทธิภาพในการแก้ปัญหาให้ประชาชนได้เร็วและมากที่สุด
ค่ะ
แล้วก็ย้ำตอนท้ายว่าคณะรัฐมนตรีของตน ทุกคน พร้อมทำงานตลอดเวลาวันหยุดไม่มีสัปดาห์ละ7วัน ทำได้โดยไม่ละล้าละลัง การทำงานในมิติใหม่ของครม.ของประเทศ
ค่ะ
คณะรัฐมนตรีของประชาชนประชุมคณะรัฐมนตรีจะดำเนินขึ้นตามความจำเป็นไม่จำเป็นต้องประชุมสัปดาห์ละ1ครั้ง
เออ
ถ้าจำเป็นต้องผลักดันนโยบายต่างๆ ประชุมมากกว่าสัปดาห์ละ1วัน
ค่ะ
กรณีจำเป็นเร่งด่วน ไม่ต้องรอประเทศชาติรอไม่ได้
อืม
เราเดินหน้าประเทศให้ได้
ค่ะ
แล้วก็ได้มีการเปิดเผยว่าเนี่ยทั้งหมดเนี้ยที่เล่าให้ฟังคือการหารือกันในที่ประชุมครม.พิเศษนัดแรก แล้วตอนท้ายนายกก็ เปิดเผยความรู้สึก พวกเราทุกคนได้รับพรอันประเสริฐจากฟากฟ้า มีความปลื้มปิติซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณ ที่รับพระราชทานกำลังพระทัยจากองค์พระประมุขของชาติ
ค่ะ
พวกเราทุกคนพร้อมและมีความยินดีอย่างยิ่ง เต็มใจทุ่มเทที่จะบริหารราชการแผ่นดินสนองพระเดชพระคุณสนองพระมหากรุณาธิคุณและตอบสนองประชาชนคนไทยทุกคนนับจากวินาทีนี้เป็นต้นไป นี่ถ้อยแถลงอย่างเป็นทางการจากนายกรัฐมนตรีหัวหน้าครม.ฮะนายอนุทินชาญวีรกูล
ค่ะ
นะส่วนรายละเอียดหลังจากนี้ก็รอการแถลงนโยบาย
ค่ะ